มันต่างหากินเพื่อ
อาชีพสวดพี่แน่นี่จะเคยเขาฉลาดมึงเชื่อจ้ะไอ้คนฉลาดมันกูนี่กว่าป้าพระอด ถ้าเพื่อกูถ้าพี่น้องกูตายกูไม่บนพระสวด กูอัดเทป แต่กูจ้างพวกเครื่องกล้วยต้องขวดเหล้าเปิดไอ้หลุงเลย พี่ตายแล้วไม่ใหญ่รู้ว่าสวดแต่เปิดสวดจริงเนี่ยไม่ได้สวดคิดเสียงได้เพ่ เดี๋ยวเต็มคิดปลีดปลีดนะ จะเล่นทั่วทักที่ที่พระกันดิ แกแม่โอ้ยแกไม่ป่ารถเก่งไม่เอายังไงมาเลย ฮัลโหลเมื่อเราอยู่วัดกับกัดตุน
อยู่วัดในกัดปุ้นยังกันอยู่เพื่อกำไร
เฮ้ยพระไม่ต้องอาศัยเราเพ่ก็ปากข้าวมาให้แล้วกันไม่เค้นไม่ใหญ่ได้ชั้น ไหว้พระเราต้องนำ เดี๋ยวได้เบียร์
จะนำไว้พระเอาทางกันเนอะ
ให้เรานำแมคโครก็ให้กาจบงนู้นแต่ปริด
ไม่เล่นกันมาแล้ว บวชก็ไม่บวชธรรมะก็ไม่รู้
แต่มากูรู้ลุยเดี๋ยวกูเดี๋ยวเล่นกับก้อยกูได้
เล่นกับกูเลยสิ ให้กูแกก็ได้เฉินใจมั้งได้ว่ามันเล่นนั่งแก่ๆได้กวางตำบูธรรมะ เดี๋ยวเล่นไม่รู้ว่าข้า
แต่บ้านผมก็เล่นรู้สังคอ
เล่นที่ธรรมะกับมึงรู้
มึงรู้กันไหมธรรมะ
กูรู้กันแล้วกูตรวจป่าหุ้งกูตรวจอักราที่บอกกูตรวจไตรบิดอก กูตรวจกินบัดชอนกูตำวัดเย็น
ถ้ามึงตำวัดเย็นกูตั้มคอนึงไอ้ด้วยถ้าเรานั่งกับมึงมุดจะมั่งไอ้ในโป้ในเมียมึงรู้ไหมเจ๊
แล้วธรรมะยังหรือโพเมีย
อ๋อยังเลยอาการที่บอกมึงเห็นไหมอย่างตัวโป้ตัวเมีย นามานาอะนอก็นากาโกนออะนามากะอังมันตัวโป้ตัวเมียมันว่าเมียหมีหมาอีทุตังทุยาบุตังอูทุนาอะอันตัวเมีย แล้วธรรมะก็ต้องอย่างโป้เมียถ้าเรานั่งกับมุดตามังไงในโป้ในเมียมึงบอกได้ไหมเจ๊
กูไม่รู้กู
เนี่ยว่ารู้ธรรมะ
แล้วมึงว่าในโพในเมีย
ถ้าเรานั่งอันโป้มามุดตามังอันเมียมึงจะไม่ได้เอง
แล้วมึงไปรู้อ่ะ
เขากว้างในเวลาพระทำวัดเย็นนั้นเห็นมาก็ว่าพุทโธโยทัปปานีนังสารนังเกมมุตตมัง
ลำโพเปลือ
ไม่โป้มเล่นก็เกมมุตตมังแต่เปรตเลย อ๋อแล้วบุกูจำแล้วจังว่าสิ้นก็ได้ยัยว่าเพื่อน
มาไม่ก็เย้ยเท้ากันไปแฮะ
อ่ะ เท้าวันปลื้อ
มาไม่
ไอ้นี่ไม่รู้จริงอย่างเตี้ยงอะ
แล้วว่าก็ได้ยัยว่าเพื่อน
พี่นุ้ยรู้เลยจ้ะข้อไหนใหญ่อะพี่นุ้ย
ชี้เล่แลบเลย ยัยเพื่อ
มึงก็เล่เดียวเดี๋ยวปักนั่งหัวต้องกำเรือเว้ย มันที่เล่แล้วไม่ใหญ่แต่อง แล้วพระง่ายไม่ใหญ่ให้แต่ที่เล่มันกว้างเล่นะพระว่าสีเลนะนิพุติยันติสีเลนะโภคสัมปทาแปดเลนะ สีเลนะนิพุติยันติทัสมาสีลังวิโส12เลม
ถ้ากระลง12เลน
ที่3กับ12เลย
คำว่าสีเลนะนิพพุติงยันติหมายถึงศีลทำไมถึงนิพพาน สีเลนะโภคสัมปทาหมายถึงศีลทำไมมีโภคทรัพย์
สีเลมันเท้าได้สีเลอ่านมึงคิดว่ากูตา วันนี้ยัยว่าสีเลตวงแล้วก็ตั้งกายนามาไม่แล้วตัวไหนแล้วตัวกัด ยัยเบื่อไม่ยัยไม่กัด มึงนั่นแหละสีเลก็ยังกัดแสดงว่ายัยกัน
กัดปันปลือ
อ๋อเดี๋ยวก็ว่าพระว่าพุทธังสรณังคัจ ฉามิ ธัมมังสรณังคัจ ฉามิ เดี๋ยวจะต้องแอกแอกกันน้ำกัดนัดน้ำเตา มึงอย่าหันไปโน่ กูเล่นแต่หมามึงต้องควังมึงแก่วัดนะ
ไอ้คำว่ากัจฉามิมันไม่ถึง
ว่ามันเย้ยแต่มันถึงขาด
มันไม่ใช่ปานนั้นนู่นเออ
ถ้าไม่ใช่ปานนั้นเดี๋ยวหลับพระสวดบังการใช่ไหม การเรือพระว่าพุทธังสรณังคัจฉามิบอกว่าไม่ต้องบ่ล่วงไม่ต้องไม่กัดบ่ล่วงไม่เย้ย เดี๋ยวให้สวดเรือต้องสวดว่าพุทธังสรณังรวมชามิ ตุติยัมปิมยังสรณังรวมชามิก็สวดแต่ผมตายโหงได้ปลิด
กลับวัดเถอะค่ะพี่เท่ง
กลับวัดกลับนะ
ค่ะ
ไปหน่อยไม่ไปก่อน รอยคุยร้องเพลงนะเพลงเฮียร้องแล้วแต่จำเจ้าแล้วการจดหมายก็ไปว่าคำนู้ เพลงอะไรมึงแล้วจะเล่นการรัฐบาล รัฐบาลน้อยรัฐบาลผมมึงนะเอาลาว
ไม่ลืมนี่
เที่ยงนอกสภาเลยเที่ยงเลยวันนี้ อภิปรายไม่ได้เต่า <laughs> เที่ยงเลย ออกพบประชาชนชาวอีสาน บอกว่าให้เห็นใจเลยนะครับผมเดินมา200,000 กว่าไมล์แล้วยายผมถอยหลังลบไปเลย แต่ว่าวันนี้เดินลานไม่ก็ไม่จึ้งแล้ว <laughs> ไอ้ดูยังบ่อยเท่ง
นกเต่าตายโหงเลย รอมาได้เพลงแล้ว
แถลงการรัฐบาลครับเชิญรับฟังได้เลยครับ เป็นยังไงชาวไทยทุกคน สะใจพี่น้องไทยทุกคนและพวกประชาชนและชาวไร่ชาวนา รัฐบาลที่มีผลงานดีกว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมา ขอบใจพี่น้องไทยอีสานที่ท่านประธานรัฐบาลนี้มา เขาขยันเรื่องแบ่งปันความจน เขาขยันเรื่องแบ่งปันความจนเราประชาชนแทบมรณา ยกตัวอย่างท่านมทหนึ่งความคิดฟิตปึงและดูถึงข่าวตา พอได้โปรดเกล้าแต่งตั้งก็ออกคำสั่งประดุจดังกว่าพา สั่งระดมลงมากรมตำรวจในรือรอบสอบตรวจแบบพลิกตำราลงข่าวหน้าหนึ่งคนตะลึงกันหมด ลงข่าวหน้าหนึ่งคนตะลึงกันหมดถ้ามีคำสั่งปลดบุญยจินดา
ผ่านมากี่ปีเลยยังจำได้ไอ้เปรตนี่
นั่นเป็นแค่เพียงยกหนึ่งท่านเต้นทึกชึงเพื่อโชว์ลีลามัดเย็บเลยมันเจ็บเข้ากันเพิ่มน้ำหนัก28 ตันผลักดันเข้าสภา พอไม่ผ่านอายุไม่นานเท้าด้อยก็คิดจะเปิดบอลก็ไปเข้าย่อยเหือ ฝ่ายค้านตอนนั้นต่อต้านอึกทึกเกิดความแค้นลึกๆก็พอดูทึกเสียนะ ไม่เคยเสียอารมณ์เสียปัดปัดแกเกอเซ็นอนุมัติชดเชยชนะมา เมื่อวันก่อนท่านคิดเปิดบอลกาซิโด เมื่อวันก่อนท่านคิดเปิดบอลกาซิโดรัฐมนตรีชัยโยชอบกันทั้งสภา <laughs> ร้อยเปโบเขาแกเพีย คนไทยทำไมไม่คิดว่าเทศกิจมันเข้าขั้นโคมา ช่วยกันผลักดันครับสิคุณให้นักลงทุนก็เพิ่นเข้ามา เปิดบอลให้มันทุกกฎหมายไทยเราจะได้แล้วมีหน้ามีตา ตัวโลกต้องให้ความสนใจจนว่าเมืองไทยและเข้าใจพัฒนา ทำภาคใต้ทั้ง14 จังหวัดให้เป็นลัสเวกัสของสหรัฐอเมริกา งานแต่งงานหนักงานศพเราไม่ต้องไปยกเล่นกันอยู่ในป่า เป็นผลดีกับรัฐมนตรีชุดเก่า เป็นผลดีกับรัฐมนตรีชุดเก่าไม่ต้องไปเล่นมาเก้าให้มันเสียเวลา <laughs> ไปใจแล้วเลย
เมืองไทยเราไม่ต้องทุกข์เพราะทำตัวไงนกมันถึงยุคคนบ้า บางเพื่อนก็ก้าวไปถึงดาวอังคารแต่พวกสู้กลับคลานแทบหลอกวานรารา ผู้นำรัฐบาลและจนมาตึงผ่านโรงมันหยาดมันพี่กับโลงที่สร้างหูกันมา ข้าวกันได้มันเล็กคูดรายกับเราหนาวอกตะขอกบอกข้าววันละ3 เวลา
พอทุกได้ยืนทำตาคูลิบพูดหุบหิบหุบหิบฟังไม่รู้ภาษา ไอ้ลักเวกัสที่สร้างรักปกเหวงพุงเราไม่ถึงหน้ากุ้งและสู้อย่ามุงชาวแต่ดาเราจะปรับปรุงทำหน้ากุ้งแบบไม่ติดตั้งโคมไฟทางกัดเคยชนมา ถ้าฝ่ายทางโป้ยังไงโลรุ่งทำที่เราคิดจะแนะนำก็เรียกว่าหน้ากุ้งปลา ยังกว่างยังมัวมันปวดหัว
ตาไหลรู้โรตัวมั่งไม่ว่าทุกไกลไกลจะบา
เป็นลมแน่นิ่งไม่รู้เป็นจริงหรือโกหก เป็นลมแน่นิ่ง
ไม่รู้เป็นจริงหรือโกหก ห้ามอดีตนายกไปส่งศรีธัญญา
และตัดสินใจแน่ชัดและกลับวัดวา แล้วบ่าวเอ๋ยกลับวัดวา ตัดสินใจแน่ชัดรอกลับวัดวา นอเกลียดหน้าคนกลับกลอก ที่ลวงหลอกผู้หญิง ต้องกายรุ่งเดินทางแรงใจจริงและทั้งยอดหญิงดวงฤทัย เมื่อตัดสินใจจะบวชชี เดินถึงในวัด ถึงในวัด เดินถึงทะเลถึงในวัดเป็นไงงัดจะเป็นใครมาจากไหนกันนี้ ใครได้บอกพระนางเจ้าเข้าใจดีปลื้มปีติก็สวมกอดลูกชาย ลูกสิง
ฮะ คุณเป็นใครเหรอครับ
แม่ไงจะลูกแม่ของลูกไง สิงหราชนี่แม่นะจ๊ะ
แม่
จ้ะ รอยสักอันนี้แม่จำได้ รอยสักนี้แม่สักด้วยมือของแม่เอง สิงห์ลูกแม่ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน ลูกขา แม่นึกไม่ถึงว่าจะมีวันนี้
แม่เป็นเมียของพ่อเสือเหรอ
พ่อเสือไหนอะลูก
พ่อเสือดำไหมครับ แม่เป็นแม่ผมว่าแม่ต้องเป็นเมียพ่อเสือสิ
ไม่ใช่หรอกลูก ลูกอย่าเข้าใจผิดสิจ๊ะ ลูกไม่ได้เป็นลูกเสือดำ ลูกเป็นลูกของแม่ ลูกเป็นลูกขององค์ราชาเทพพิสุทธิ์ที่เบญจมินทร์นคร แม่คือพระมเหสีบุษราลูก
แม่คือองค์ราณีของนคร
นครเบญจมินทร์ลูก
นั่นนะครับ น้องสิงห์ครับ น้องสิงห์อย่าเข้าใจผิดว่าน้องสิงห์เป็นลูกโจร น้องสิงห์ลูกเจ้าเมืองนู่นกันแล้ว น้องสิงห์นั้นไม่ใช่คนธรรมดาครับ เป็นแพทย์สับปะรด ไม่รดปรือมึง เขารดไอ้ใคร
มึงอย่าส่งมาแหลงผิดเลยอะ
อย่าส่งปลาก็กันเลย
นี่มันเป็นความจริงเหรอแม่
เป็นความจริงจ้ะลูก แม่ไม่หลอกลูกหรอก เรื่องมันยาวมาสิ แม่จะเล่าให้ฟัง
อุ้ย กูเจอผัวกูแล้วแก้ว กูตื่นเต้นจังเลย
กินลูกเบ้ไหม
ไอ้เปรตนั่นช่วยกินลูกเบ้ทีเดียวอะ ยักไม่กินผู้เป็นนายต้องลูกเบ้
แอปครบว่าไหม แอปครบ
เบอร์แอปครบ ไม่กูได้ยินแอปเปิ้ลนี่ยังแอปครบ
เอาละ
ค่ะ
ร้องเพลงว่า
ไม่ฟังไอ้พี่นะ
แม่ เรื่องเป็นอย่างนี้เองเหรอแม่ ทำไมโชคชะตามันเล่นตลกกับเราถึงขนาดนี้ล่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
แล้วแม่จะคิดยังไงต่อไปครับแม่จะกลับเมืองไหม
แม่คงไม่กลับหรอกลูกเพราะกลับเมืองแม่สงสารน้องเจ้า ทุติยันถึงแม่จะเป็นลูกของยักษ์แต่เขาดีมากลูกเขาช่วยเราก็ตามเราอยู่
ก็มีน้องด้วยเหรอครับ
จ้ะทุติยัน แล้วก็เจ้ามีเมียด้วยเหรอลูก
ฮะ ผมมีเมียด้วย
จ้ะ นะคะบอกสิคะเรื่องหนูบอกค่ะ เขาชื่อพกาวดีลูกเขาช่วยแม่เขาเป็นลูกสาวยักษ์เพราะเขาลูกเราถึงมีวันนี้ แม่อยากให้ลูกรู้จักเขา
เหรอครับ
จ้า
ก็ได้ครับแม่ ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
จ้า ไปเถอะลูกไปหาเขาเถอะแม่บอกแล้ว นี่มันตื่นเต้นนะคะแม่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพี่สิงห์ก็ล้อหลอกกว่าที่ประกาคิดไปอีกค่ะ
พูดความจริงอะลูก
พี่สิงห์ก็จะรังเกียจหนูไหมคะคงไม่มั้งลูก หนูตื่นเต้นจังเลยพี่สิงห์ แม่ พี่สิงห์ค่ะ พี่สิงห์
อดเปรตพือผลมานี่หรอ งั้นจะกูขึ้นนอกดักก็เลยไม่เชื่อง่าย
เคยเล็กเสหนังทีที่น้อง เคยเล็กเสที ตรงนู้นมาโชคเลยจะไม่เกมพุทธนะคุณ
เฮ้ยยากจัง
หนังนี้เพื่อเปิดโชค
พี่สิงห์คะ
ครับ
พี่สิงห์หล่อมากๆเลยประการนึกไม่ถึงว่าพี่สิงห์จะหล่อถึงขนาดนี้เกิดมาประการไม่เคยเห็นใครหล่อเท่าพี่สิงห์เลย พี่สิงห์คะประการรักพี่ค่ะ
นี่ อย่างชัวนะได้เปิดโชคเกมีเปิ้ลเลยนะ
มันยัดมันจะกัดหนังกัดเด็กคนเลยนี่กู ได้อยู่ไหนแล้วกู
เนี่ยมานั่งแกกูแล้วกล้าซองกันนี่เหวอหนังแกงเดียวกำตุ่มไปให้กันเลย
พี่สิงห์ขาประกาเป็นเมียพี่นะคะ
จ้ะ
พี่สิงห์รังเกียจประกาไหม
ไม่รังเกียจหรอกจ้ะ
ยิ้มอะไรในทอง
ยิ้มเพื่อมึงตบกูปากลิ้นไหนนะเปรต
แม่มกัดใหญ่ในทองเนาะ
กูลากระว่างพี่นะครับคุณ เพื่อกาวดี
ค่ะ
เพื่อกาครับผมจะบวชครับ
พี่สิงห์จะบวชเหรอ
ครับ
ประกาบวชด้วยค่ะ
อุ้ยแล่ลูกปลาของลูก บวชไปอยู่วัดสามพรานเลยครับ แล้วก็ต้องไปอยู่สามพรานนะอยู่วัดภาวนาพุทโธ
ไอ้ก็เห็นไหมกูเล่นแต่ก้อยมันเด็ดแน่
สัตว์ตายโหงระเด่นแน่แล้ว
พี่ต้นขา
ไม่ใช่ผมนะหนุ่ยเผาแต่แล้วได้เสื้อเธอเนอะไอ้หนุ่ยให้กันตา
กูไม่ให้เด้กูจุดไฟลึงๆแล้วเด้ มันได้เลิกสักทีมึง
ไรหลายหนุ่ยปลาไม่เลิก
น้อยแหละจะกูรักก็เลิกนั่งใจก็เลิกเลยอยู่แต่พี่ นี่พอล่วงนี่ที่เราไม่ได้เลิกไงอยู่
ใคร
นั่นถ้าแกไม่ใช่เสื้อเด็กกว่านี้เด็กได้ผัวแล้ว มันพระเอกได้กำลังเอกกำเลิกแล้ว
มึงทอดเสื้อกับเป้าแต่ใครน้องดวงรำไม่ตายเลยนุ
พี่นุ้ยคะเสื้อดวงนะพี่เสื้อยังไง บอกดวงสิเสื้ออยู่ไหน
ไม่หรอก
อ้าวนาเท่
ครับน้องซิง
ยายดวงอยู่ไหนเท่ ยายดวงเหรอใช่ยายดวงมาด้วยไหม
ยายดวงตายอย่าแล้ว
ฮะ ยายดวงตายแล้วเหรอ
ครับ
เป็นอะไรตายอ่ะ
โปคอครับ
ทำไมยายดวงผูกคอ
แกผิดหวังกับแกรักเด็กโอ้ย
เป็นไรนุ้ย
โรคจิตกับ
นุ้ย
ครับ
ยายดวงตายจริงเหรอ
ตายจริงอะนะ
แล้วศพยายดวงอยู่ไหน
ศพยายดวงไอ้เตียงเป้าได้แล้ว
นายเท่งเผาศพยายดวงทำไม แม่หมดโรงเรียนแกกูชี้ตายไปอุ้งนี้ นายเท่ง
ครับ
แล้วกระดูกยายดวงใครเก็บไอ้หนุ่ยแก็บตามเลยเราอยู่ไหน
ใช่จริง
กูพอกไม่ว่ากูตรงไอ้มึงพอกแล้ว นายนุ้ยมานี่
น้องซิ่งครับแล้วเว้ยนั้นโพเก่าเมียนึ่งห้างด่วน ไม่กลัวเลยปริศ ก็ยังไม่ยอดตัวแรกเรื่องห้างด่วนนั้น
ฉันอยากจะรู้กระดูกยายดวงอยู่ไหน
เรื่องนี้อย่าซ้ำผมต้องซ้ำลาดเศร้าแก
ไหนอะ
นัวลาดใหญ่ดวง
คนนั้นหลานสาวยายดวงเหรอ
ครับ
ชื่ออะไร
ลานใหญ่ดวงหรือใจก็เจอได้หรือสว่างเลย
ชื่ออะไรนะ
ได้หรือสว่าง มันชื่อมันจีนแต่นะ
ผมอยากจะพบหลานสาวยายดวง
เข้าไปได้หรือสว่าง
ทำไมอ่ะ
คุณใดหรือทวง
เชื่อตั้งปีของเรากูจะไม่เกรงใจกับโป้เก้าเมียนึงกูบอกไอ้เกลียงเลย
ผมอยากจะกราบศพยายดวง
ฉันไม่ให้คุณกราบ
ทำไม
ฉันมีสิทธิ์นี่ ยายฉัน
คุณไม่มีเหตุผลนะยายดวงไม่บุญคุณต่อผมผมจะกราบศพยายคุณผิดตรงไหน
ถ้าคุณจะกราบศพยายจะได้ คุณให้ฉันตบโหลหนึ่ง
อ้าว ขอตบผมโหลหนึ่ง
ใช่ คุณจะให้ฉันตบไหม
ตกลง
แล้วมันเรื่องอะไร
เงียบ
ทีนี้อย่ารอนะผมมีสันโวนะ แรงเลยก็อย่างสันโวมันจะโลกที่ รวยได้กูก็มัวเลย ใจก็มา
เขาขอตบผมโหลหนึ่งนุ้ยผมยอม
อ่ะง่ายจึงโลจะป่านนี้แล้วตอนนี้นะ
เท่าไหร่ดีอะ
12 ทีพอ
มันโอเค
ให้จบจ้ะไม่ถึงโลอันเรากูไม่ต่อให้ไม่ตกโลหนึ่งเลยใช่โอ
หน่วยข้ารุ่นกันเลยนะ
ที่แล้วเดี๋ยวกูต้องจับพวกแดงต้องกั้งลูกปัก ตัดสิน6 เดือนเลยดีลุยพบเจ้าวัดย่อยเพื่อนกู เพื่อนเอ้ยหนูน้อยถูกจับเรื่องอะไรกูเรื่องพวกแดง ตัดสินอะไรว่า6 เดือนเฮ้ยอย่าถึง6 เดือนครึ่งปีพอว่าครึ่งปีก็พลอยพอน แต่ไม่มารู้ว่าครึ่งปีกับ6 เดือนเท่ากัน เดี๋ยวไก่หนูนุ้ยเนี่ยมึงเอาได้มั้งนะ
นั้นตกลงครับคุณใดหรือทวงตบสิครับผมยอมไม่ตบแล้ว
ฉันตบเจ็บนะ
ตบไปตายตบไปตายตบไม่ตายตบไม่ตาย ไอ้เมียมักง่ายเอาไว้ทำไมเพราะว่าไม่อยู่เอาชูมากกนี่ไงล่ะหมอกไอ้ตอกกระปลอกเต้าไทยชาตอรอแล้วกูไม่พอใจหัวเต้าฟันก็ฮักแรงเหลืองหลักแล้วไม่พักจำเลยหนุ่มกะยานวาดกะหลีหน้าอีทิพย์แล้วไอ้ผัดแต่ใดตบไอ้ตายตบไอ้ตาย
ตบไม่ตายตบไม่ตายเมียมักง่ายเอาไว้กวนใจมีเมียดีแล้วก็มีความสุขเมียก้อยลุกสนุกไม่ไหวเอาไอ้แคทควักไอ้แทกตบแอกแล้วมันอยู่ทำไรเลิกก็เลิกยาก็ยา
อย่าตัวดีว่าหน้าหน้าได้ต้อย
ไปผ่อนกูไป ตบจากเปรตแถวนี้
ฉันตบคุณจริงๆอะ
ตบสิครับผมยอมแล้ว
ตาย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 วิวเลยตายเลือดออกเลย ว้าวตายมึงตายมึงตายมึงเอาตบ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 
ยัดไม่ใจแล่นี่ปิดตาว้าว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  แล่มันก็ตบก็หลูบกัน
เป็นไงเจ็บไหม
เจ็บสิครับตบอีกสิคุณ
นี่ นั่นเลยครับ ตายมึงตายมึง ตายพวกเดียว ตายเร็วตายเร็วตายตายเร็ว
นี่อุบาทแต่ตายโหกนู้น ใช่
กูดุ้มเล่ว่าตาแพงเลย
แล้วมึงดุ้มเพื่อมันจะมีเอง
เห็นนุ่นบ้านเราทุกอย่างแบบก็ดุ้มแม่ดุ้มโลกจะหวาได้ละคำ
อันนั้นมันนุ่นเห็นมันคน
ตายบ้านหลวงชูบ กูชูบรับเลยก็ได้
ไอ้เป็ดกูโจบกูได้แล้วออกมาได้เรื่องไม่หมดดิ
ไอ้เก่งโจกมือมันกูโจกเสียนเลย
ฉันอยู่ไม่ไหวแล้วแหละให้เด็กก็ตกลงกันเองนะใคร
เข้าไปนอนเลยได้ไหม
ผมรู้แล้วคนนี้ยายดวงแง่เลยผมจำกลิ่นคุณได้
ยังไม่ยอมยังทนไม่ได้
ใช่ครับ
ทนไม่ได้
ทนไม่ได้เลย
ฉันหึง
หึงอะตายเลยนะ หึงตับปี้
น้องไปกินลูกว่า
ไอ้ตายห้องนี้กันหรือลูกว่าเนี่ย ไอ้ต้องไอ้ตบลงลูกว่านั่นเนี่ยกูว่าไม่นานแล้ว
พี่สิงห์ พี่สิงห์จ้า พี่สิงห์ พี่สิงห์
อ้าว
พี่สิงห์ เพ็ญตามพี่มาจ้ะ
เพ็ญประโยม
จ้ะพี่ เพ็ญท้องกับพี่
อ้าว เพ็ญ
สามขบวนแล้วแกทีนี้ชนกันแล้ว ว่าต้องเลือกถึงกูทุกคนหาย มึงอย่างเล็กไอ้เคยอยากจะมั่วนะอ๋ออย่างเล็กยัดไม่ได้เป็นเดือนลืมไป บาด
พี่สิงห์เพ็ญบอกพี่แล้วไง ว่าเพ็ญขออยู่เป็นเมียพี่ถึงพี่จะมีเมียสักกี่คนเพ็ญก็ไม่ว่าหรอก เพ็ญรักพี่จ้ะ
เพ็ญประโยม
เขาเป็นใครอ่ะพี่สิงห์
เขาเป็นเมียฉันจ้ะ พระกาวดีเพ็ญประโยมแล้วก็ดวงฤทัย ฉันรักเธอทั้งสามคนเท่าๆกันขอให้เธอตกลงกันให้ได้ ถ้าเธอตกลงกันได้ ฉันจะแบ่งหัวใจให้เธอเท่าๆกันแต่ถ้าเธอตกลงกันไม่ได้ฉันขอบวชจนตลอดชีวิต
บวชตาบวชไตเจ้านี้ต้องได้กู
เนี่ยแม่กูปั้นเอาเองป้ากูปั้นเอากูรักษาคนเลย <laughs> แล้ว
รู้ว่าเรารู้ว่าเรา
ทำไม
ตัดสินใจน้องตัดสินใจไม่ได้เอาใจบนเมียรักร้องเลยเอาผีบ้านะ ไปพี่ปากกี้เครื่องบิน
ตายกูไม่ไปกับมึงเปรตหรอ
พี่ ฉันรักพี่สิงห์นะคะฉันเป็นเมียเขานะถ้าพี่สิงห์บวชจะตายฉันจะไม่ขอมีชีวิตอยู่จะขอตายด้วยพี่อย่ารังเกียจฉันนะจะขอเป็นเมียน้อยพี่ด้วย คุณดวง ฉันขอเป็นเมียน้อยพี่ดวงด้วย ฉันจะเป็นเมียหลวงได้ยังไงอ่ะพี่เพนมีลูกกับเขาดิพี่เพนต้องเป็นเมียหลวงเนี่ยขอเป็นเมียน้อยพี่เพนดีกว่า
เดี๋ยวก็ตกลงกันเลย แล้วใช่เมียเราไม่ปนนั้นวะ เมียเราจะแพ้พอโลเก้านึกว่าพับเจียงหูทุนนะ เฮ้ย
ไม่ต้องดังเลย
ถูกตัวกูนี่
ตกลงนะคะ พี่ ขอจะเป็นเมียน้อยเมียน้อยที่สุดได้ไหม ฉันเป็นเมียน้อยดีกว่า
เราใจจะจริงเป็นเมียน้อยก็จริงเป็นเมียหลวงเปีย
แกไม่เข้าใจหรอกนายแก้วแกรู้ไหมการเป็นเมียน้อยนี่ได้เปรียบหลายอย่างไปไหนมาไหนก็ชอบพาเมียน้อย จะขอเป็นเมียน้อย
ก็ชิงเป็นเมียน้อยกันทุกคนแล้วกูตัดสินเองอ่ะนั้น ว่าใครเป็นน้อยเป็นหลวง
มันตัดสินยังไง
ก็แกไปหาใส่มาซ้ำปลอกไป ใส่หาลูกเนียงมาซ้ำน่วยกัน คุยตัดสินว่าใครเป็นเมียน้อยเมียหลวงตัดสินเปลือให้มันม่านลูกเนียงแข่งกันนี่ ถ้าก็เคยหาก้อนคนนั้นได้เป็นเมียหลวง แต่ถ้ามันหาพร้อมกันล่ะ เราต้องใช้รับเม็ดวัดเลยว่าเขาเคยหามาว่ากัน เดี๋ยวจะสมมติว่ามันหาเต่าเต่ากัน หาเต่ากันแสดงว่าเราต้องเล่นนอมันแล้ว แลพรือ ว่าถ้าหน่อใครยาวหวาคนนั้นได้เป็นเมียหลวง
เลยเรื่องสิ่งต่างว่าหน่อมันขากันแล้วอะไรก็
ถ้าหน่อมันขาเราต้องแลสีหน่อเลย ถ้าของใครหน่อเขียวแสดงว่าคนนั้นเป็นเมียหลวง บอกหานานแล้ว
คุณผู้ชมที่เคารพ นิยายเราอวสานแล้วนะคะ แล้วก็ 3 นาฬิกาเป็นเวลาที่เราขอกราบเท้าอำลาพ่อแม่พี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พบกับเราใหม่โอกาสหน้านะคะ สำหรับคืนนี้ขอรับฟังขอบคุณชาวคณะหนังตะลุงละอองน้อย ราตรีมีสุขนะคะ
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์ จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม